ธรรมใต้ต้นไม้ตอนที่ 12 ติดอยู่ที่ทางขึ้นสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง ความว่า เห็นในปัจจุบันเป็นหนึ่งเดียว มีสติเห็นตามความเป็นจริงเท่าที่เห็น มีปัญญาเลิกละความยึดมั่นถือมั่น จิตก็หยุดไม่สงสัย เป็นการเห็นเพื่อละทั้งหมด เป็นการรู้เพื่อละทั้งหมด มีภาษาอังกฤษประกอบว่า A mind that is present is at one. With mindfulness we see things as they really are. With wisdom attachment is released. The mind stops and wavering ends. Seeing to release at all, knowing to release at all. ข้อธรรมนี้ หลวงปู่ท่านสอน ที่สามารถนำไปใช้ได้ ทั้งผู้ที่ต้องการปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์อย่างจริงจัง หรือใช้ในชีวิตประจำวัน จากประสบการณ์ของข้าพเจ้า การที่มีชีวิตเป็นปุถุชนทั่วไป ทำงาน เลี้ยงดูตัวเองแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนั้น ข้อธรรมดังกล่าว ข้าพเจ้านำมาใช้อยู่เป็นประจำ คือการเห็นในปัจจุบัน หมายถึงเราการทำงานในแต่ละอย่างนั้น ให้มุ่งมั่นในสิ่งที่เป็นอยู่ ทำให้ดีที่สุด โดยมีสติ ประกอบในการทำงานอยู่เป็นเนืองนิด ทำให้การทำงานนั้นไม่มีความผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อย เมื่อทำไป ผลจะดีหรือไม่ดีอย่างไร เราก็ต้องทำความเข้าใจ และไม่ยึดมั่นกับมัน ยอมรับผล ผิดก็แก้ ปรับปรุงให้ดีขึ้น ดีก็รักษาไว้ เมื่อทำไปเช่นนั้น จิตเราก็ไม่ทุกข์ หรือทุกข์ก็ไม่มาก ดีใจก็ไม่มาก ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจ นั่นหมายความว่าจิต ก็มีความไม่กวัดแกว่ง คือมีความหยุดอยู่ การที่เราเห็น แล้วก็พบในสิ่งต่างๆในทางโลกนั้น เมื่อมีสติ อยู่เป็นระยะ หรือประกอบอยู่ ก็ทำให้ เข้าใจ สัจธรรมความจริง ในแต่ละสิ่งอย่างที่ปฏิบัติ ก็ทำให้ชีวิต ไม่วุ่นวาย เดินไปตามที่ควรจะเป็น ข้อธรรมดังกล่าว หากนำมาใช้ในการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นความทุกข์อย่างแท้จริง ก็ถือว่าเป็นข้อธรรมที่สำคัญ หลวงปู่สอนให้ยึดมั่นในปัจจุบัน คือเป็นปัจจุบันธรรมนั่นเอง รักษาสติอยู่ ในปัจจุบัน ใช้สติรู้ความจริง รู้อารมณ์ รู้ความเคลื่อนไหว รู้ธรรมทั้งหลาย และใช้ปัญญา เพื่อที่จะเลิกละความยึดมั่นถือมั่น คือ ลดละความเป็นตัวตนนั่นเอง ให้ทำความเข้าใจ โดยใช้ ไตรลักษณ์ มาทำความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรม แม้แต่เรื่องของจิต ก็เป็นธรรม เมื่อละความยึดมั่นถือมั่นลง จิตก็ ชัดเจน หมายถึง จิตก็คือ ธรรมที่อยู่ในตัวเรา จิตมีความชัดเจน จิตก็ไม่สงสัย ดังที่หลวงปู่ได้เคยกล่าวไว้ ในข้อธรรมก่อนๆว่า จิต คือสิ่งสำคัญ อยู่ในตัวเรา เข้าถึงจิตในตัว ที่เป็นจิตเดิมได้ กิจทั้งหลายก็จบลง จิตสิ้นสงสัยอย่างแท้จริง แม้กระนั้นถ้ายัง ไม่สามารถค้นพบ จิตเดิมได้ การอยู่กับ อาการของจิตหรือ จิตที่เป็นเราที่ยังไม่ใช่จิตเดิม การใช้ปัญญาเข้าใจมีสติตามรู้ ก็ทำให้ เข้าใกล้จิตเดิมไปเรื่อยๆ และก็จะพบกับ ที่สุดของจิต เป็นการ พบ รู้เห็นเพื่อละทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพ้นทุกข์นั่นเอง ขอให้ทุกท่าน ลองนำข้อธรรม ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการปฏิบัติดู สวัสดี